กล้องมาเข้ามาใกล้ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามากินแจ่วฮ้อนร้านแบ็คบ็อกเด้อพี่น้องเด้อน่ากินบ่นี่บ่แม่นหม้อแม่นาคเด้หม้อดินหม้อแจ่วฮ้อนพี่น้องสั่งเป็นเนื้อ แซ่บๆไข่อยู่ตรงกลางดูทุกคนโคตรสุดยอดน่ากินมากหมูกระทะแจ่วฮ้อนหรือจะเป็นแจ่วฮ้อนส้มตำคู่กันขนาดครับผมพี่น้องบวกกับบรรยากาศดีๆฝนรินๆนะครับนี่ปอนก็สั่งส้มตำมาด้วย น่ากินทุกอย่างเลยเปิดหม้อแจ่วฮ้อนมาควันก็แตกบึ้มๆแบบนี้เลยทุกคนนะครับผมพี่น้องอยากให้เบิ่งบรรยากาศได้พี่น้องครับผมโซนหน้าร้านเขานี่ครับก็จะประมาณนี้มีที่จอดรถกว้างขวางมากมายนะครับจอดได้หลายสิบคัน ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละจริงๆนะทุกคนอาหารเมนูเยอะมากเมนูหลายแห้งบ่ว่าสิมีกาแฟสั่งกาแฟได้สบายนั่งในห้องแอร์แบบดีเลยทุกคนเหมาะกับการพาครอบครัวพาลูกๆมานั่งทานข้าวเลยนะครับทุกคนหรือว่าใครชอบด้านนอกก็มีก็จะมีวงดนตรีให้ฟังด้วยตอนกลางคืนนะครับโซนด้านนอกก็มีสะดวกสบายบรรยากาศดีนะครับ ฟังเพลงเบาๆ อยากใครอยากขึ้นไปร้องเพลงก็ร้องได้แจมกับนักร้องได้นะเพราะว่าเมื่อคืนผมมาแล้วนี่ก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาที่ปอนสั่งมาโคตรเป็นตาแซ่บต่อด้วยข้าวผัดหมูกรอบพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องแจ่วฮ้อนใส่ลงไปบัดนี้โอ้ยเนื้อ ไผน้ำลายบ่แตกจักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี ลองมากินกันเบิ่งเด้อฮ้านก็อยู่อำเภอเดชอุดมนะครับผมพิมพ์เข้าไปโหลดแบ็คบ็อกนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยแบ็คบ็อกนะทุกคน นี่ คำที่สองครับจัดไป อื้อหือ อืม
ลงแต่มื้อคืน เติมเลยครับพี่เติมเลยครับเอาเลยจัดเลย
โคตรดี โคตรดีกุ้งแช่น้ำปลาโคตรดี บวกกับแจ่วฮ้อนแบบนี้นะ แล้วน้ำจิ้มเปรี้ยวน้ำจิ้มขมแบบนี้เลย อือหือ
ว่าแบบกิน
โหมาอีกแล้วครับ จัดไปเลยครับ กุ้งแช่แบบนี้เลยครับโอ้โห แบบนี้เลย แบบนี้เลยร้อนๆแบบนี้เลย ใส่เข้าไปดิน้ำจิ้มแบบนี้ คือดีมาก อื้อหือ เอาไป อื้อหือ ทำแบบนี้นะหอมปลาแดก อื้อหือ โอ้ อืม ดี บรรยากาศโคตรดี ดู แผนกล้องนะครับ บรรยากาศ อื้อหือ นี่เป็นน้ำจิ้มนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับผม ใส่เข้าไปแบบนี้ โอ้โห เป็นไง
อืม
โคตรดี ชื่อร้านอะไรครับผม ชื่อร้านเลยนะครับ
แบ็คบ็อก
นี่
เดชอุดม
ไม่มาไม่ได้ จริงๆบรรยากาศโคตรดีเลย
สุดยอด
อืม กลางคืนก็มีวงดนตรีให้
กลางคืนมีวงดนตรีให้ฟังเพลงนั่งสบายชิว
ดูด้วย ใช่ ห้องแอร์หรือว่าจะเป็นห้องแอร์ก็ได้เนอะโซนห้องแอร์ก็ได้ใช่
ๆมีโซนห้องแอร์และโซนนั่งภายนอก
ใช่ครับ
ครับผม
แบบว่าบรรยากาศดีมาก อืม อาหารเยอะนะ
อาหารเยอะมาก
มีกาแฟด้วยใช่ไหม
มีกาแฟด้วยมีขนมเค้กด้วย
มีกาแฟมีขนมเค้กสั่งได้แบบสบายเลยเนาะอืม
ลูกค้าท่านใดว่างเข้ามาแวะ มาชิมกาแฟ
อืม
นม
ใช่
อย่างอื่นขนมเค้ก
เมนูหลากหลาย
แต่เมนูอาหารหลากหลาย
ไม่อันนี้ไม่ได้มีแต่แจ่วฮ้อนนะ มีเยอะกว่านี้เนาะ
นี่สุดยอดเลย
มียำ มีนู่น มีนี่เยอะแยะมากมาย ข้าวผัด อาหารตามสั่งก็มี
อาหารตามสั่งก็มี
อืมดูดิ
ครับ
ฝากร้านด้วยนะครับ
ฝากด้วย
ต้องมาแหละ ต้องมาแหละ เออ
สุดยอด
โคตรดี และนี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะพี่น้อง สวัสดีครับไผมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอนเนี่ยเด้อครับ ผู้ใดแนะนำให้อยากให้ไปกินร้านใดก็แนะนำมาเลยครับ ปอนจะไปลองไปรีวิวให้เบิ่งร้านนี้ก็จะเป็นร้านแบ็คบ็อกอยู่อำเภอเดชอุดมไปแล้วครับ